สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมเชฟตาหวานนะคะ ท่านใดถูกใจแนวนี้นะคะ คันนี้รอๆเลยค่ะทุกท่าน เชฟโรเลตโคโลราโดปีศูนย์เก้า รถกระบะเชฟตาหวานนะคะ เครื่องเดิม สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ไม่เคยแกะนะคะ กล่องพ่วง หนึ่ง ใบ ช่วงล่างแน่น คลัตช์นิ่ม เป็นคลัตช์ทองแดงนะคะ หม้อน้ำมีเนียม พัดลมไฟฟ้า ล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ จัดทรงมาหล่อด้วยนะคะ ของแต่งพอมีค่ะ ตามในรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน บางทีแอดมินก็อาจจะพากไปไม่ตรงนะคะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ มีวัดบูท หกสิบ ปอนด์ค่ะ มีพวงมาลัยนาดี้นะคะ เครื่องยนต์ดี สามารถขับทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายค่ะ ทางด้านผู้ขายรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะบอดี้สวยไม่เคยชนหนัก เอกสารมีให้ครบ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ ปี หกหก นะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน ไปใช้งานกันหล่อๆได้สบายๆเลยทีเดียว รถคันนี้อยู่ที่อยุธยานะคะ อยู่แถวเสนาค่ะ เครื่องดีขับทางไกลได้ แม็กสวยขอบ สิบแปด จัดทรงมาหล่อๆเนียบๆนะคะท่านใดสนใจคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ นัดหมายไปดูตัวจริง ไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับในวันนี้นะคะ เจ เค ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ